เรื่องเล่าเช้านี้หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับกลับมาว่ากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของน้องการ์ตูนเด็กหญิงอายุหกขวบนะครับซึ่งมาชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งกับพ่อและปรากฏว่าถูกคนร้ายลักพาตัวไป กลางดึกประมาณห้าทุ่มกว่าของวันที่หก นะครับต่อเนื่องวันที่เจ็ดนะครับก็คือกลางคืน ภาพวงจรปิดที่เผยแพร่ในช่วงแรกนั้นเป็นภาพบนสถานีรถไฟฟ้านะครับซึ่งอาจจะไม่ชัดเจนแต่ภาพล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยชัดเจนเลยนะครับ นี่เป็นภาพที่คนร้ายคนนี้เนี่ยนะฮะ พาน้องการ์ตูนลงจากบันไดรถไฟฟ้า บี ที เอส ตรงสถานีแบริ่ง นะครับ เอาโลโก้ออกไปก่อนฮะ นั่นแหละครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเกือบเที่ยงคืนนะฮะ
ค่ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าไปซ้ายมือเป็นเหมือนกับที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยนะครับ อ่ะดูอีกทีนะฮะ ภาพจากด้านบนนะครับลงมา นี่แหละครับ พอลงมานะฮะ ก็จะเห็นนะครับ คือพอเลี้ยวซ้ายนี่ก็ผิดปกติแล้วเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ เพราะตรงนั้นไม่เป็นพื้นที่รกร้างนะคะ
มันเป็นพื้นที่รกร้างนะฮะ นี่คือภาพสุดท้าย
ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับว่าพ่อกับแม่นะครับแล้วก็รวมถึง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อการฟื้นฟูมูลนิธิเพื่อการฟื้นฟูศูนย์พัฒนาเด็กและครอบครัว
ชุมชนวัดมหาวงศ์
โดยเป็นครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชุมชนวัดมหาหงส์และก็เป็นครูของน้องการ์ตูนเนี่ย แจ้งประสานงานไปที่มูลนิธิกระจกเงานะครับ แล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการติดตามหาตั้งแต่วันแรก ก็ต้องเรียกว่าตั้งแต่คืนวันนั้นต่อเนื่องมาจนถึง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยน้องไบรท์ ภาพจากกล้องวงจรปิดบนสถานีเป็นภาพนี้นะฮะซึ่งจะยังไม่เห็นหน้าคนร้ายชัดแต่เห็นบุคลิกลักษณะนี่แหละครับ จะเห็นนะฮะ ภาพนี้ครับ แล้วก็ปรากฏว่า ตอนแรกเนี่ยนะฮะหลังจากเผยแพร่ข้อมูลออกไปมีคนไป แจ้งเบาะแสว่าเหมือนกับพบ ผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบปีจูงเด็กไปขอทานอยู่ตรงนั้นตรงนี้ในละแวกนั้นเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเป้าก็ยังไม่ใช่จุดที่เป็นจุดที่รกร้างตรงทางลงสถานีรถไฟฟ้าแบริ่ง จนกระทั่งเมื่อวันเสาร์เนี่ยนะครับ ไป พบ กางเกงของเด็กนะครับน้องไบรท์ฮะ
ค่ะ เป็นกางเกง
กางเกงเด็กตัวนี้แหละฮะ แล้วในกระเป๋ากางเกงก็มีฟอยล์ห่อช็อกโกแลต ซึ่งพ่อกับแม่ของเด็กยืนยันว่าเป็นกางเกงของน้องการ์ตูน
อืม
ที่ใส่ออกมาในวันที่หายตัวไป และฟอยล์ห่อช็อกโกแลตเนี่ย พ่อก็เพิ่งซื้อให้กินในวันนั้นด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นก็จุดธูปนะครับ บอกว่าให้หาน้องการ์ตูนให้พบ ห่างไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร พบกะโหลกศีรษะเด็กเนี่ยน้องไบรท์ เป็นกะโหลกศีรษะเด็กนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ เชื่อว่า เป็นเด็กอายุประมาณ หกถึงแปด ปี
แล้วก็เป็นเด็กผู้หญิงด้วย
สังเกตจากรอยนูนของกะโหลกค่อนข้างสมบูรณ์ยังมีฟันกรามติดอยู่ทั้งสองข้างข้างละสองซี่ฟันด้านหน้าไม่มี กะโหลกกรามด้านล่างหายไปคาดว่าเสียชีวิตมาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากผิวกะโหลกยังมีสภาพใหม่ มีคราบน้ำเหลืองติดค้างแล้วก็มีหนอนอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นลักษณะ เป็นของใหม่ ไม่พบร่องรอยถูกทำร้าย แต่ก็เอาพ่อกับแม่ไปตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ถึงตอนนั้นพ่อกับแม่เชื่อนะครับ แต่ก็ยังมีความหวังว่าคือพบกางเกง แต่ยังยังไม่เชื่อว่ากะโหลกนี้จะเป็นของน้องการ์ตูนหรือเปล่า จนกระทั่งเมื่อวานนี้ตอนเช้านะครับ ตำรวจบางนาพร้อมด้วยชุดคลี่คลายคดี เข้าไปหาหลักฐานเพิ่มเติมในจุดเกิดเหตุตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ เป็นพื้นที่อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับน้องไบรท์ฮะเป็นที่รกร้างว่างเปล่ามีหญ้าขึ้นรกชัดบนเนื้อที่หลายสิบไร่ลึกเข้าไปประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรจากถนนสุขุมวิท คราวนี้ไปพบเสื้อครับ
เป็นเสื้อยืดสีเขียว
สภาพเสื้อเนี่ยเปื้อนคราบเลือดถูกม้วนเป็นปมอยู่ตกอยู่ริมกำแพงห่างจากจุดพบกะโหลกศีรษะเล็กน้อย พ่อของน้องการ์ตูนเนี่ยนะฮะ ยืนยันเลยนะครับว่าเป็นเสื้อของน้องการ์ตูน
เสื้อ ค่ะ
พอเห็นเสื้อเนี่ยพ่อถึงกับทรุดกองกับพื้นล่ำไห้ก้มกราบเสื้อแล้วพูดว่า พ่อขอโทษ พ่อไม่น่าปล่อยลูกไว้เลย ลูกกูทำอะไรให้ถึงต้องทำกับลูกกูขนาดนี้ นี่พ่อของน้องการ์ตูนนะครับขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่ง เป็นเสื้อน้องการ์ตูนที่ถูกม้วนแล้วมาโยนตกอยู่ข้างกำแพงเนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่ต้องพาไปสงบสติอารมณ์เนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะ พาออกไปจากจุดตรงนี้นะคะ
พ่อก็ชกกำแพงนะครับ
ใช่
ด้วยความรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ในเวลาต่อมาก็บอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่หกต่อเนื่องเช้าวันที่เจ็ดเนี่ยฮะ
ก็เล่าเหตุการณ์นะคะว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยพาลูกสาวมาดูคอนเสิร์ตไหมไทยใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุนี่แหละแม่ของน้องเนี่ยไม่ได้มาด้วยคุณพ่อบอกว่าน้องเกิดง่วงก็เลยพามานอนที่รถกระบะของเพื่อนแล้วคุณพ่อก็กลับเข้าไปดูคอนเสิร์ตต่อจนกระทั่งสักประมาณเที่ยงคืนกลับมาที่รถปรากฏว่าไม่เห็นน้องแล้วก็เลยบอกเพื่อนช่วยกันออกตามหาแล้วก็ไปแจ้งความที่สน.บางนาหลังจากนั้นคุณพ่อบอกออกตามหาลูกทุกวันจนกระทั่งมาพบเสื้อผ้ามาพบกระโหลก แล้วคุณพ่อก็พูดทิ้งท้ายนะคะบอกอยากจะให้กรณีของน้องเนี่ยเป็นตัวอย่างว่าไม่ควรจะปล่อยลูกเอาไว้ตามลำพังตัวคุณพ่อเองก็เสียใจมากนะคะ
แม่นะครับพอรู้ข่าวก็รีบเดินทางมาสมทบที่จุดนี้เมื่อพบหลักฐานก็ถึงกับเป็นลมล้มพับ ญาติต้องช่วยกันปฐมพยาบาลนะครับ ก่อนที่แม่จะจุดธูปหนึ่งดอกตรงจุดที่พบหลักฐานแล้วก็ร่ำไห้ ทั้งน้ำตาว่า การ์ตูนกลับบ้านนะลูกแม่ขอโทษที่ดูแลหนูไม่ดี ขอให้ลูกไปสู่สุคติ เราคงทำบุญมาด้วยกันแค่นี้ชาติหน้าขอให้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีก นี่คือแม่นะครับเป็นลมล้มพับแน่
ฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เป็นภาพที่นำเสนอไปแล้วก็พอสมควรแล้วล่ะฮะ มีเสียงแม่ไหมครับ
แม่รักหนูนะ แม่ขอโทษที่แม่ดูแลหนู ไม่ได้ดี ขอให้หนูไปสู่สุคตินะลูกเราคงทำบุญทำกรรมเราคงมีบุญกันร่วมกันมาแค่นี้ ขอให้หนูไปสู่สุคติ และชาติหน้าฉันใดขอให้หนูเกิดมาเป็นลูกแม่อีกนะแม่จะดูแลหนูอย่างดี กลับบ้านนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายๆเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ